สวัสดีจ้ะพี่น้อง วันนี้มากินส้มตำเผ็ดๆพี่น้องจ้ามีกุ้ง มีขนมจีนนี่จ้ะส้มตำแซ่บๆเลยพี่น้องจ้ารอบดึกจ้ะ พอดีมาถึงบ้านอยากกินส้มตำแต่ก็กินตำไทยพี่น้อง so เอ่อเป็นยังไงบ้างเนาะ Happy New Year พี่น้องจ้า จะปีใหม่แล้วก็เหมือนเดิม <laughs> ทุกอย่างเหมือนเดิม <laughs> อืม วันนี้อยากตำไทยพี่น้อง อืม ไม่มีผักเลยพี่น้องไปจ๋าวันนี้ พอดีไปตลาด ไม่มีผักขาย ไม่ใช่ไม่มีขายแล้วพี่น้อง <laughs> วันนี้เขาไม่ได้เปิด อืมขนมจีนพี่น้อง คริสต์มาสไปเที่ยวไหนกันเนาะพี่น้อง นี่ไม่ได้ไปไหนเลย ไม่ได้ไปเที่ยวไหนแล้วพี่น้องไม่สบาย ช่วงนี้ก็อยู่บ้านนะพี่น้องไม่ได้ไปไหนหรอก แต่ไม่ได้ลง YouTube บ่อย เพราะไม่สบายหนักพี่น้องเอ้ยปวดแข้งปวดขาปวดไปหมด จักเป็นอันหยัง ตัวน้อยๆอย่างงี้นะพี่น้องไข่ดีดีเด้ ไข่เต็มท้อง ช่วงนี้อากาศก็เออไม่ใช่ ช่วงนี้ทำงานก็เงียบๆนะพี่น้องจ๋า เพราะว่า เขายังปิดกันอยู่บางที่น่ะ เขาปิดเป็นอาทิตย์เลย อืม มาเด้อพี่น้อง ตำไทยแซ่บๆเลย ช่วงนี้อากาศก็ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่พี่น้อง อุ่นอยู่ ไม่เช้าก็สิบสิบองศานี่แหละพี่น้อง ยังอุ่นอยู่ฝนตก อืม หน้าตาก็ยังไม่สดใสเท่าไหร่พี่น้องจ๋า ยังไม่หายไข้ดีพี่น้อง จ้า ปีนี้จักจะเป็นหยังดอก เป็นนานแท้ กุ้งมันตัวหน่อยพี่น้องจ๋า แกะหมดมันจะได้กินสะดวกสะดวกพี่น้อง ตัวอย่างนี้แต่ไข่เต็มท้องเด้อพี่น้อง แซ่บ ทำน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยโอ้ยสุดยอดเลย นี่จ้ะ กินกับเมี่ยงเนี่ยโอ้ย ผักเยอะๆพี่น้องเอ้ยแซ่บ สองไม้สองมือเลยพี่น้องจ้ะ <laughs> อืม ขนมจีนก็เส้นนุ่มนุ่ม อืมแซ่บ อืม โอเคพี่น้องจ๋า คลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะพี่น้องเนาะ ก็จะกินไปเรื่อยๆพี่น้องจ๋ายังไม่อิ่มหรอกแต่ว่า ไม่อยากทำนานเดี๋ยวพี่น้องจะเบื่อก่อน ยังไงก็คอยติดตามกันต่อไปเนาะพี่น้องเนาะช่วงนี้ก็ไม่ได้ลงคลิปบ่อยเพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยสบาย ยังไงก็ ช่วยติดตามกดไลค์กด subscribe ให้ได้เด้อพี่น้องจ๋าคลิปนี้ก็ลาไปก่อนจ้าสวัสดีจ้า